ก็กราบสวัสดีครับผมพบกับผม NOIDEAW อีกแล้วครับผม อยู่กันในเกมเมีย4ครับผม แต่อยากให้มีเมียเดียวนะผมจะดูเจ้าชู้กันไปครับ <laughs> โอเควันนี้ผมก็จะมาแนะนำครับผม บอส raid อีกตัวนึงครับผมซึ่งเป็นบอสที่เข้ากัน15คนนะผมซึ่งผมแนะนำนะให้ทุกคนนะผมเข้าเหมือนกันนะผมซึ่งเป็นบอสที่เราต้องสามัคคีมากครับผมเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะรุนแรงผมโอเคเราก็มาที่นี่เลยผม raid นะผมแล้วเข้ามาที่ raid boss แล้วก็คือการจู่โจมบอส ก็คือเป็นตัวนี้ครับผม ก็คือเป็นนักบวชโลหิตมืดครับผมซึ่งเป็นบอสที่มีเลือดค่อนข้างเยอะผมก็คือ4ล้านกว่าผม ให้ของค่อนข้างดีนะถ้าเขา drop มานะส่วนใหญ่จะเป็นของสีฟ้าผมแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้นะ ก็แนะนำผมขอให้ทุกคนลงทุกคนลงนะครับผมซึ่ง ผมจะมีทริคดีในการเล่นนะผมซึ่งจะเป็นยังไงงั้นก็เข้าไปดูในเกมเลยครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาลง raid boss โชว์ผมว่าบอสมันโหดขนาดไหน วันนี้ผมมากับคิวผมดูครับผมบอสเลือด4ล้านนะครับผม มาดูครับผมว่าจะล้มกันได้หรือเปล่าผมวันนี้ก็ บอกครับผมอย่า auto นะผมบอกเลยว่าเจอแล้วหลบครับผมแต่ผมก็ auto ไว้นะ แต่ว่าเวลาบอสออก skill ผมก็จะหลบครับผมใช้วิชาหลบเอาวิชาตัวเบา ผมตอนนี้ก็ จัดอย่างหนักหนักหน่วงตอนนี้โอ้โหเป็นไงครับผมกิวผมมาทั้งแก๊งครับผมอาจจะ lag ๆกันนะผมลืมเปลี่ยนเอฟเฟกต์ครับผมแต่ไม่เป็นไร ก็สำหรับคนที่อยากเห็นนะครับผมก็จัดให้นะว่าลง raid boss มันยากหรือเปล่านี่เป็นไงมันไม่ยากหรอกผมบอกเลย ถ้าเรามีใจครับผม ดูครับผมดู mechanic บอสดีนะผมมันจะทำซีซีเรานะครับผมดังนั้นเราต้องดูนะครับผมจังหวะนี้ไม่โดนเราเพราะว่านี่ครับผมเพื่อนเราโอ้โหไงเพื่อนเรามันเก่งเกินครับหมูทอดเป็นไง ผมบอกเลยนะครับว่า มันแน่นอน ไม่ไงใส่ยับครับผมใส่ยับ เอานาดูครับดูบอสดีนะครับผมแต่ผมจะเตรียมหลบใส่ skill ไปให้เพื่อน เพื่อนตายฮิวเพื่อน อึ๊บโอเคผมฮิวเพื่อนได้ไม่เป็นไร โดนไหมน่ะโดนอยู่มั้งครับผม หลบมาไง บอกแล้วหลบได้ เป็นไงครับผมก็ ผมไงแก๊งผมไง มาทั้งกิวผมบอกเลยใส่ยับยับ ก็ใครที่อยากจะเข้ากิวแล้วผมก็ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยผมเพราะว่ากิวเต็มครับ ช่วงนี้ขยายกิวยากยากเนาะ ขยายคนยากเกินแล้วผมก็พยายามกันอยู่นะครับ ก็ใจเย็นกันเด้อ เฮ้ยคำเตือนอะไรอะ คำเตือนอะไรเราไม่สนเราหลบหลีก หลบหลีกอย่างเดียวเฮ้ยอะไรอะมันแม่เราต้องหลบแล้วครับผมเดี๋ยวโดน ก็จัดเอ้ยว้าวโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยเพื่อนแตกฮิวเพื่อนก่อน หลบครับผมหลบเป็นไงหลบได้โถ easy ผมบอกแล้ว ครับผมโอ้โหวันนี้มันจะตายไหมเนี่ยเลือดแม่งต้อง4 ล้าน ลดไปล้านนึงแล้วลดไปล้านแล้วอุ้ย2,000เมื่อกี้ผมไม่หลบโอ้โห3,000เป็นไงผมลืมหลบแม่งเอ้ย ระวังนะครับอันตรายนะผมบอกเลยอันตรายเกินตรงเนี้ย skill ไปหนึ่งดอกไป แล้วก็จัดไปอีกสักหนึ่งที critical รัวๆโหผมตีดอกเป็นร้อยนะไม่เบาจัง <laughs> บอสแม่งถึกเกิน ถึกจัดนะผมเอาผมไม่หลบนะทีนี้โดนแล้วเต็มๆไม่เป็นไร ผมยังทนไหว เนี่ยครับนัวจัดๆเลยนะครับผม นะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะโดยรอบกับการตีบอสผมไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะ หลบครับผมหลบหลบหลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเป็นไงบอกแล้วถ้า auto คือแตก แล้วก็ ulti ไป เอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะคำเตือนคำเตือนหลบดิครับผมคำเตือนหลบเป็นไง mechanic บอสผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะผมบอกเลยนะ สดสดครับผมสดสดให้ทุกคนได้ดูเฮ้ยผมฮิวเพื่อนก่อนเพื่อนแตกฟ้าบ เป็นไง เฮ้ยมีเพื่อนแตกวะเนี่ยมันวิ่งกลับมา <laughs> น่าจะมีคนตายเลยมาครับเฮ้ยหลบหลบโอ้โหเป็นไง บอกแล้วต้องหลบครับผม โอ้โหไงผมนี่เซียนจะเอ้ยจุ๊บโอ้ยโอ้โหโดนชิบหาย ยังอุตส่าห์โดนอีกเฮ้ยเหลือเลือด2 ล้านแล้วเหลือ2.8 ล้านแล้วโอเค หลบอ่าฮะไม่ได้แดกผมหลอกบอสนะบอกเลย เพื่อนแตกหิวเพื่อนสภาพน้ำจะแตก ไม่ต้องกลัวเพื่อนเรามีฮิว อัพฮิวนำ เอ้ยจุบหลบ ไม่กินหรอก skill ใช้หมด เฮ้ยหลบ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 โอ้โหหลบไม่ทันโดนเบาไม่เป็นไร บางทีไอ้นี่มันไอ้ skill หลบนี้มันมี เหมือนจะมี cooldown นะผมว่า เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเยี่ยมโอ้โหไม่ทันแม่งเอ้ย skill ที่ไม่มาโอ้โหมี cooldown เฉยอยู่เพื่อนก่อน ฟ้าบไป ใส่ไปเต็ม max ใส่ไปเต็ม max ไงโคตรแหลก ก็จัดไปเลยแล้วกันนั่นแน่ไม่มีทางหรอกหลบได้โถ่เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนเฮ้ยฮิวเพื่อนก่อน เฮ้ยเพื่อนแตกโอ้โหตัวหน้าตาเลยโหแตกไปสองชิบหายแล้ว เนี่ยผมความโหดของบอส ผมบอกเลยว่าสุดๆอ่ะ โอ้โห เฮ้ยมังกรฟ้าเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงเพื่อน โอ้โหไม่ทันว่ะผมฮิวเพื่อนไม่ทัน2 วิ ปึ๊บฮิวเฮ้ยมานาหมดมานาหมดเฉย เฮ้ยฮิวฮิวลุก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 โอเคฮิวเพื่อนได้ละ ชนะได้นี่คือโหดนะครับผมบอกเลยบอสแม่งโหดจัดเลยนักบวชโลหิตมืด ลบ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 ก่อนลบก่อนอย่าใกล้มันอย่าใกล้เฮ้ยไปตาภาพน้ำแตกแล้ว โอ้โหแม่งบอสโหดเกินครับผมบอกเลย คำเตือนคำเตือนแล้วคำเตือนแล้ว เฮ้ยโอ้โห cooldown 20 สังเกตผมนะผมจะคอยเดิน ตลอดเวลาครับผมจะไม่อยู่เฉยๆครับผม ผมจะไม่เป็นเป้านิ่งให้บอส แน่นอนครับผม โอเคเลือดเหลือ2 ล้านแล้วครับผม เฮ้ยหลบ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 ไม่ทันว่ะ
Nope.
เอ้ยหลบตอนใช้ skill หลบยากครับผมเกมนี้ ก็มานี่ผมยังไม่แตะสักทีสักตัวนะผมบอกเลยไงผมเซียนปะล่ะ โอ้โหผมบอกแล้วผมเซียนเกินนี่ลงครั้งแรกนะไม่อยากจะคุย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โม้หน่อยครับผม <laughs> ก็โม้ด้วยครับแล้วก็บอกทุกคนด้วยครับผม โอเคนะครับผมเป็นไงถ้าเราไม่ auto เราก็สบายครับผมผมบอกเลย
บ้า
ผมจะพูดย้ำเรื่อยๆผม ซึมซับเข้าในรูหูของทุกคนนะผม จนทุกคนต้องบอกว่าเฮ้ยเราห้าม auto ว่ะ เวลาเจอบอสนะผมห้าม auto เจอคนก็เหมือนกันครับผมอย่า auto ด้วยเวลาจะ PVP นะผมข้ามหลายศพนะผมอยากจะคุย ผมหยอกหยอกผมก็เปิดนะผมตามกฎนะผมตอนนี้ผมเปิดสันติอยู่เพราะว่า ผมยังไม่อยากเจอใครผมยังไม่อยากตีใครผมก็ยังไม่เข้าใจหลักในการเปิดอันนี้เท่าไหร่นะ แต่เรามาดูบอสดีกว่าครับผมตอนนี้บอสเหลือเลือด1.6 ล้านแล้วกำลังจะแตกครับผมไม่หลบปุ๊บเอ้ยหลบหลบเอ้ยหลังไหนอะ อุ้ยทันทันทันอุ้ยเกือบเฉียด หิวเพื่อนเอ้ามานาพอมานาไม่พอ เว้ยละ หิวไปเอ้ยไม่ใช่หิวนี่หว่า หิวไม่ได้กด หลบก่อน โอเคหิวเพื่อนละ โอ้โหโดนนี่ไม่เท่าไหร่ครับท่านี้เบาท่านี้เบาอยู่ ฟาร์มไปเลย skill ไป skill ไป skill ไปโหสุดสามดีเลย เอาแล้วบอสจะแตกแล้วครับผมเหลือเรื่องมา1.3 ล้านผมบอกเลยว่าสุดสุดสุดมันสุดมันตาเนี้ย หิวเพื่อน ปึ๊บโอ้ยเพื่อนแตกแม่งไม่ทัน โอ้โหใจเย็นเพื่อนใจโอ้โหเกือบ พอดีผมอยู่ใกล้มันไปกันแล้วผมเฮ้ยไปไหนอะ โอ้แตกหมดเลยเหรอ โอ้โหตายครั้งแรกนะผมต้องไงเขตปลอดภัยเหรอหรือคืนชีพเลย อ๋อต้องเขตปลอดภัยใช่ไหม โอเคแล้วไปต่อโอ้โหแม่งบอสโหดครับผมเป็นไงผมตายนะหนึ่งครั้งนะจำไว้นะผมตายหนึ่งครั้งนะ ผมก็ชะล่าใจไปครับผมไปใกล้บอสปุ๊บเฮ้ยอะไรอะ หลบก่อนหลบก่อน นี่ครับผมต้องหลบไม่หลบนี่คือแตกครับผมบอกเลย โอเคไปลุยต่อ ตามด้วยฮิวเพื่อน แล้วก็ตามด้วย skill โอเคได้อยู่ได้อยู่เลือดบอสเหลือล้านหนึ่งครับผมมันต้องได้ดิครับผมบอกเลยมันต้องชนะครับ ดูประเทศดูก็รู้แล้วว่าเรา number one นะผมไทยแลนด์
Nope.
ไอ้ฉุยแม่งเออจะแตกแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงดีผมเดิน จุกก่อนจุกก่อน หิวเพื่อนแล้วจุก นัวจัดครับผมนัวจัด อะไรล่ะครับก็มาดิ บอสเอ้ยบอสไปไหนอะ โอ้ไปตบเพื่อนแตกตรงนู้นนี่ก่อนนี่ก่อน อย่าหิวก่อนอย่า ผมก็จะไม่ให้ทุกคนเหงานะผมพากด้วยตีมด้วยนะ เหมือนพากมวยเลยบอกเลย เฮ้ยหลบครับ มา easy skill ไปปล่อยไป สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ย skill อีกฝั่งหนึ่งใช้ไงเอาเดี๋ยวลงก่อน skill อีกฝั่งหนึ่งใช้ไงก็กดคลิกค้างไว้ผมแล้วลากเมาส์ตรงนี้ผมปึ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นแท็บนี้นะเห็นไหม มันจะเปลี่ยนเป็นอีกแท็บหนึ่งของ skill แล้วเรากดใช้ได้ปึ๊บแล้วก็กดใช้ต่อปึ๊บ buff ไปหมดแล้วก็กดลากเมาส์กับผม นี่ครับผมแค่นี้ผมเป็นไง กดลากเมาส์แล้วกดคลิกค้างลากเมาส์ผมแค่นั้นผมจบครับ มันก็จะเปลี่ยน skill ให้ทุกท่านได้ อันนี้คือ trick ครับผมไม่ใช่ trick หรอกผมเผื่อบางคนไม่รู้
Nope.
โอเคบอสเหลือ 600,000 แล้ว ผมว่าใกล้แล้วผมว่าใกล้แตกแล้วผมเนี่ยจะแตกแล้ว <laughs> เวยเนยไปเพื่อนหิวก่อนโอเคไอ้พวกเองยังไม่ต้องตาย แต่ดีนะผมว่าบอสเกมนี้ข้อดีคือเวลาเราตายเราไม่เสีย EP นะผมจะเสีย EP นี่โหยับเลยนะผมบอกเลยไม่อยากตายเลยบอกเลย หรือว่าเสียผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ดู เอ้ยหลบดิโหทันอยู่ไอ้น้องไม่ได้กินพี่หรอกบอสกระจอก ใส่เข้าไปเพื่อนนั่นแหละเพื่อน เป็นไงแบ็คผมดีผมมาทั้งกิวอ่ะลุมมัน คนหนึ่งหนึ่งสู้ได้ผมต้องเน้นลุม เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหนีหนีหนี โอ้โหเกือบแตกเหี้ยเป็นหมื่นเลยเหรอ
Oh my god!
เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้โอ้ยแม่งเอ้ยแรงเกินบอสกูไอ้ แรงจัดเลยครับผมบอส ก็มาเฮ้ย400,000แล้วเพื่อนช่วยๆกันครับผม <laughs> เพื่อนผมหมดแล้วคนเยอะแยะตีแต่กู เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเอื้อแตกเลยโหนี่คือการตายครั้งที่สองของผมนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าทรหดอดทนจริงๆโอเค เหาะไปสู้ มาครับผม เจอบอสต่อเฮ้ยเลย อยู่เพื่อน โอเค มาตีเพื่อนปุ๊บปั๊บโอเค มาเป็นล้านมาเป็นล้านโอ้ใจเย็นเพื่อนเร็วอย่างนั้นโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห6,000เลยนะโอ้แรงเกิน10,000กับ 6,000นี่แรงมากครับผม skill ของบอสนะผมถ้าไม่หลบนี่คือผมบอกแล้วว่ามีสิทธิ์แตกเยอะ นี่ครับผม จะตายนะเหลือแสนแล้วบอส
บ้า
ผมอยู่ห่างมาดีกว่าเพราะเราไม่ใช่สายแทงผมเราเป็นสาย ซับจากไกลๆครับผมฮิวได้ ข้อดีของตัวอาชีพเต๋าครับผมก็คือมีฮิวนะผม ช่วยทีมได้นะผมแล้วก็ มี damage ด้วยผมแต่อาจจะ damage อาจจะแรงสู้ mage กับ mage ไม่ได้ผม sorcerer กับพวกตีใกล้ไม่ได้ผมอย่างเช่นพวก warrior กับ lancer เขาจะเป็นสายเข้าไปประชิดแรงอยู่แล้วผมเราคอยซับห่างๆผม damage มีแล้วผมก็ทำ damage มาอยู่นะแล้วก็ผม up heal เป็นหลักครับผมโอเคเป็นไงครับผมบอสแตกแล้ว
พี่ไม่ได้แพ้
เป็นไง
แต่พี่ออมให้
ผมบอกแล้วผมเนี่ยครับผม คือวิธีการลงบอสลง raid นะผมแบบ มืออาชีพครับผม ก็คือการ หลบครับผมหลบ skill ห้ามพูดง่ายคือเขาเรียกว่าอะไรห้าม auto ครับผมถ้า auto ก็จะชิบหายทันทีครับผมเหมือนตะกี้ที่ผมโดนไปรอบนึงครับผมคือผมไปเผลอแป๊บเดียวปุ๊บผมแตกเลย นั่นแหละผมคือข้อเสียของมันนะผม ก็เป็นไงผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะผมสำหรับใครที่อยากดูผมก็จัดให้แล้วนะว่าการลง raid boss ไม่ยากผมถ้าเรารู้วิธีหลบหลีกครับผม ขออย่างเดียวครับผมอย่า auto ครับผมถ้าไม่ auto แล้วก็ชนะครับผมเป็นไงครับผมก็ผมตายไป2รอบนะ
Nope.
ถือว่าตายมาเยอะครับผมก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับสวัสดีครับ